Check one two Check one two Check one two A R C ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบ ทดสอบ A R C สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่องซ่อมจนพัง หลักๆช่องผมก็จะเกี่ยวกับการซ่อมปรินเตอร์ อาจจะมีบางเคสเป็นคอมพิวเตอร์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปหรือแก้ไขอาการต่างๆ ขอให้ดูคลิปให้จบก่อนเพื่อเป็นการแม่นยำไม่ผิดพลาดไม่มีปัญหาที่หลังสำหรับในเคสที่ทักมาสอบถามทางข้อความหรือแอดมาทางไลน์ผมจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุด แต่อาจจะมีบางเคสที่ตอบช้า ผมอาจออกนอกสถานที่ไม่มีเน็ตแต่ยังไงผมจะพยายามตอบกลับให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะชมคลิปผมต้องขออภัยในการใช้คำที่ไม่ถูกต้อง คำที่ไม่ลื่นหู เป็นคำติดปาก หรือประโยคติดปากไปแล้ว เช่นนะครับ ครับผม อ่า แต่ยังไงผมจะพยายามแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น และส่วนมากถ้าเป็นคลิปเก่าๆบางคลิป เสียงอาจจะไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่ ภาพไม่นิ่ง สั่นไปมา เพราะเป็นคลิปที่เพิ่งหัดถ่ายใหม่ ไม่มีไมค์ ไม่มีขาตั้งกล้อง ตอนนั้นผมยังไม่ได้ใช้โปรแกรมตัดต่อ และในการถ่ายคลิปของผมนี้ เป็นการถ่ายคลิปเก็บไว้หลายๆคลิปจำนวนมาก เป็นคลิปเก่า ไม่ได้ถ่ายตามหน้างานปกติ และไม่สามารถกลับมาถ่ายซ่อมแซมคลิปให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ เพราะเคสแต่ละเคสมาไม่เหมือนกัน ยี่ห้อไม่เหมือนกัน รุ่นไม่เหมือนกัน สีไม่เหมือนกัน และเครื่องปริ้นเป็นของคนอื่นหรือเป็นของลูกค้า ในบางเคสไม่สามารถตัดคำที่ติดปากออกได้ ถ้าตัดออกไปแล้ว จะไม่เข้าใจในการแก้ไขอาการเสียของเครื่องต่างๆ เราจะไม่เข้าใจในการทำ แต่ยังไงผมจะพยายามแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น สำหรับวันนี้จะมาแก้ไขอาการอะไรก็มาติดตามชมนะครับครับผมวันนี้ก็มาปริ้นเทส CANON G สองศูนย์สองศูนย์ G สามศูนย์สองศูนย์ และก็ G สามศูนย์หกศูนย์ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็น CANON G สองศูนย์สองศูนย์ กระดาษปริ้นเทสก็จะเป็นประมาณนี้ สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง เช็คเฉดสี จากนั้นให้เราเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่อง รอสักครู่ จากนั้นให้เราใส่กระดาษในถาดกระดาษไปประมาณ สามถึงห้า แผ่นหรือมากกว่านั้นก็ได้แล้วแต่สะดวก จากนั้นให้เรามาดูที่หน้าจอมอนิเตอร์ หน้าจอปกติก็จะเป็นประมาณนี้ Copy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ สี่ศูนย์หนึ่ง จากนั้นให้เรากดปุ่มคีมไขควงหนึ่งครั้ง รอสักครู่ หน้าจอก็จะเด้งมาประมาณนี้ Setup Menu Device Setting จากนั้นให้เรากดปุ่มเลื่อนไปทางขวาสองครั้ง จากนั้นหน้าจอก็จะโชว์ประมาณนี้ Maintenance จากนั้นให้เรากดปุ่มโอเคหนึ่งครั้ง จากนั้นให้เรามาดูตรงนี้มันจะขึ้น Nozzle Check ให้เรากดปุ่มโอเคหนึ่งครั้ง รอสักครู่ เครื่องก็จะปริ้นกระดาษแผ่นเทสออกมาหนึ่งแผ่น นี่นะครับ เครื่องก็ปริ้นออกมาแล้ว สีก็ออกครบหมดทุกสี สีดำ สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง กระดาษปริ้นเทสออกมา จากนั้นให้เรากดปุ่ม Copy Mode หนึ่งครั้งออกนะครับ ตรงนี้ หน้าจอก็จะเด้งมาเป็นปกติประมาณนี้ Copy หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ สี่ศูนย์หนึ่ง ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ในการปริ้นเทส CANON G สองศูนย์สองศูนย์ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาพูดคุยและรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ หรือจะติดตามทาง YouTube ช่องซ่อมจนพัง Facebook ซ่อมจนพัง เพจ Facebook ซ่อมจนพัง ไอ ดี ไลน์ สุพัฒน์พงษ์โมโนสองห้าสามห้า S U P A T P O N G M O N O สองห้าสามห้า ถ้ากดแล้วก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ